นิ่มละแสดงว่ามันเข้าไป
ครับ
เข้าไปทำให้
ไม่ไม่เจ็บแล้ว
ไม่เจ็บแล้วเนาะอ๋อทีแรกกดแล้วเจ็บใช่ไหม
ครับ ตอนแรก เจ็บครับ
อ๋อนอกจากคันกดเจ็บและแข็งด้วย ตอนนี้คือกดไม่เจ็บแล้วก็นิ่ม
ไม่เจ็บครับดี ดีขึ้น
ดีขึ้น เนี่ยนอนหลับได้แล้วนนท์นะ
<laughs>
อันนี้เค้าเรียกว่าผื่นอะไรคะคุณหมอ
อันนี้เขาเรียกว่าแพ้แหละ แพ้สารเคมี แล้วก็คนนี้เกามากๆ มันก็
ใช่ครับ
แข็ง อ่า การเกาบ่อยๆ มันทำให้แข็ง พอแข็งปุ๊บยาครีมอะไรนี่ทาไม่เข้าละ ทาไม่ถึง นนท์เคยใช้ยาครีมไหม
ไม่เคยครับ
อืม เอาแล้วคันแล้วทำไงอ่ะ เกาอย่างเดียว
ก็เกาอย่างเดียว
<laughs>
เกาเกาเกาจนเผลอหลับไปอะไรนะ
เหรอ
เลยไม่รู้สึกฮะ
เรา
พอ
เออ
จนเลือดเลือดซิบ
ตื่นมาอีกต้องเกาอีก นอนมันก็ยังว่านอนไม่ค่อยหลับครับมันมันคัน
เออ เดี๋ยวคืนนี้นอนนนจะนอนหลับสบาย
คัน คันแล้วก็ร้อน
อันนี้นะนน คือบางบางจุดอะเรา เราเกาไม่ได้หรอก แล้วแล้วมันจะเกายังไงอะทั้งตัวแล้วเราก็อยากนอนใช่ไหม
ครับผม
ตัวนี้มันจะแก้แพ้แก้คันด้วย
ครับ
มันเป็นยาที่เสริมภูมิเรานะ
ครับ
อันนี้กินกินสองเม็ดเช้าเย็นทุกวันนะนนท์
ครับ
อ่าคืนนี้นอนหลับสบาย
ครับ
หมอแถมให้ไปเยอะแยะเลย